ค่ะ จั่งใดก็ขอให้ฟังคลิปจนจด จน จนจบคลิปเด้อค่ะ เพราะว่าอาจสิมีแนวทางดีดีหรือว่าอาจสิมีสิ่งดีดีที่ว่าอยู่ท้ายคลิปก็ได้เด้อค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอฟัง ขอ ขอฟัง ขอเบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ซุคน ผู้ชม ท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอฟังให้จบคลิปเด้อค่ะว่า แล้วแล้วท้ายคลิปสิมีอิหยังแหน่เด้อค่ะ ก็บ่อยากให้พลาดเด้อค่ะ ค่ะ ก็ขอ ไอ้ทุกคลิปเลยเด้อค่ะที่ว่าที่ถ่ายทำมาก็อยากให้ฟังจนจบคลิปค่ะ ก็บ่อยากให้ฟัง ก็บ่อยากให้ฟังแค่ตัวเลขหรือว่าเบิ่งแค่ตัวเลขแล้วแคปเด้อค่ะ ก็อยากให้ฟังจนจบคลิปเด้อค่ะว่าสิมีอิหยังแหน่ ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อ อืม อยากนอนแล้ว น้อยน้อยอยากนอนแล้วค่ะ น้อยอยากนอนแล้วค่ะ น้อยน้อย